เยอะเลย
แต่มาช้าใช่ไหม
มา ไปกูไปแน่นอน
จะช้าฮะ
ถ้ากูไปช้าไม่มีที่จอดรถนะเว้ยต้องคิดถึงข้อนี้
ก็
แล้วกูจอดรถแล้วเดี๋ยวกูจะนั่งรถไปหามึง จริงหลังมึงเล่นเหนียวโกงไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่หรอกนี่ทีมนี้เขาไม่เก่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆกูเห็นหลังแล้วดูแล้วเป็นระเบียบโกงไฟไม่ต้องขึ้นเยอะ
ของหน้าแม่งขี้เลี้ยทุกคนเลยวะใครใครใครคัดมาวะเนี่ย
ความสามารถ เขาตัวส่งให้ตีเล่นผิดฟอร์ม จากส่งให้เป็นเรือ ไม่รู้จับทางไม่ถูก ปกติตีมีช่องติดขดแล้วนะเนี่ย มีตีคนเดียวบอกว่าเต็มที่ ตัวหลอกตัวหลอก บอกตีพ่อๆหน่อยตีเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงอีกวันของกูเนี่ย
มันเล่นทุกวันเลยเหรอ
เล่นมาสองเรา พอดีวันนี้เพื่อนมันไม่เล่นไงมันก็เลยโทรมาถามเราว่ามีคนเล่นไหม เขาบอกเข้ามาดิก็เล่น ก็มา
กูว่านะ ไอ้ตีมันต้องเป็น เกมคอมฟีฟ่าสิบเอ็ดแน่เลยว่ะ ใครเคยเล่นฟีฟ่าสิบเอ็ดที่มือมันจะกำแบบนี้บ้างไหม
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ละ มันเป็นเอกลักษณ์ของมัน โอ้
และไอ้ตัวที่จับเสื้อมันนะ อะไรวะ
นึกออกใช่ไหมมันจะมีฟีฟ่าภาคคอมอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไอ้มันต้องใช่แน่เลยว่ะ
จริงๆจริงเนี่ยเกมอ่ะมันมาเอาบุคลิกตีไป
สวย
เนี่ยมันวิ่งอย่างนี้ตลอดเลย
ของติดเดี๋ยวของติด
เข็มแม่งสังเกตแล้วเนี่ย ฉันสังเกตแล้วเนี่ย
เออแต่ว่ามันก็วิ่ง
แต่ทำไมข้อสอบคณิตศาสตร์มึงไม่สังเกตเลยวะ
แต่มันก็วิ่งไม่ล้มเลยนะ
เฮ้ย ลูกตั้งเตะอ่ะบอกว่าถ้าจะให้ดีอย่าให้ตีเตะ ของจริงมันเตะไม่แม่นแล้วมันก็เข้าใจปะ เหลี่ยมแบบจ่ายให้คนวิ่งมายิงมันเล่นไม่ได้
คือถ้ารู้ตั้งเตะเราเตะออกไปเลย
ลูก ให้คนอื่นเตะก็อย่าให้ตีเตะ
แล้วก็ไปตั้งรับ
คืออย่าให้ตีเตะเข้าใจปะ
<laughs>
คือพยายามหาคนที่จ่ายแบบจังหวะดีๆให้มันรู้ว่ามันยิงเพราะอย่างเงี้ยมัน อย่างจ่ายจ่ายให้มันวิ่งขึ้นมายิงมันเล่นได้ให้ให้มันจ่ายเองมันจ่ายไม่ค่อยแม่น
กุหลีเข้าหลังเขา
โอ้ยเขาเล่นถึงสี่ทุ่มปกติอะ เราก็อยากหลอกเห็นเพื่อน request อันนี้ไม่แข็งกว่า
กลัวเราไม่ค่อยได้เซฟเลย ไม่ค่อยได้บอลเลย
ย่าหนากว่าป่ะ
ไวนะ
ใช่
ซอฟกว่า
ไม่เยอะด้วย
ตอนนี้กำลังเข้าสู่โฆษณาอดีแดดนะครับเมื่อกี้อดีแดดเต็มเต็มจอเลยซัมซุงแล้วเป็นซัมซุงแล้ว แม่สปอนเซอร์เราทีมเราเยอะจริง
โอ้ เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอ้
เปล่าแล้วตีเปล่าแล้วไม่ต้องไม่ต้องเข้าอะไรก็ได้
ขาเขาดูการไม่เข้าบอล
โอ้ยเหนื่อยละ
คืนนี้ว่าไงเนี่ยคืนนี้ว่าไง
ไปเล่นดิเอาเกมมาแล้วไง
ไหน
กี่นาทีเนี่ยคู่นี้กี่นาทีอะ
ไอโชดไอโชดหมดเวลายังไง
ยังชอบมันลืม
ลืมตั้งลืมตั้ง
อีกนาทีครึ่ง
โอ้ย
ยอด
น่ากลัวเลยอะ
กลัวกลัว
โอ้ สุดยอด
กลัวคนสไลด์จะเจ็บอะไรลูกเมื่อกี้นะ ไม่ใช่
ใช่ยิงเข้าโกลเลย แล้วเมื่อกี้ไม่ล็อกเลยโดนสอย
ส่งซะสวยเลย
เป็นไงล่ะเอ้ยมีคนสนใจรองเท้ากูแล้ว
อย่าไปเชื่อเขา ยังไม่ได้เข้าทักลูกเลยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยพีกอ่ะ
อ้าวเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าลูกนึงแบบแบบเอาไอ้จูดันเข้าไปอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ทัน
งั้นรองเท้าไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
โห
เฮ้ยนับไงได้ลูกหนึ่งได้ทั้งสองลูกแล้ว
สองลูกสองลูกสองลูก
เอาจูดันสองลูกเลย
จูดันกับจูดันกับไม่มีโก
หมายถึงที่มันมีคนมาเดินเชิญมาเลยนะ
เจ็บ เจ็บต้นขาสองข้างเลย
มาชมมุกยิง มันมาชมรองเท้า
อะไรเจ็บอีกแล้ว
เจ็บตัวลูกบอลมันเตะมาโดน
ว่า ว่าอะไร
ไอ้นี่ยืนเมื่อกี้เนี่ยแล้วลูกบอลมันเตะมาโดนต้นขาเนี่ยแค่นี้ก็เจ็บแล้ว อย่างอีกลูกหนึ่งก็คือลูกพักอกที่วีส่งให้โอ้โห ใครสูบลมวะไอ้เหี้ย หล่นลงมา
เออพักอกอย่างสวยเลย
หล่นลงมาดังแอ๊ก
บอลมันแข็งไปด้วยแหละ
แต่ก็ดีแล้ว กูพยายามเต็มที่แล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ลูกมันเบาได้มากกว่านี้ละ
เข้าปากหรือเข้าอก
เข้าคาง เข้าอกแต่ว่า
โดนคาง
โดนคาง
อ๋อเด้งอกก่อนใช่ไหม
อ่าได้อกก่อน ภาษามวยแล้วเรียกปากจมูก
โอเคมันได้ใช้ทุกสัดส่วนเลยอะ
ถ้าไม่เผลอมันเอาลิ้นเลียแล้ว
หมดเวลาครับลูกตายลูกสุดท้าย
เลียไม่ทัน
เอาเอาลิ้นพักบอลแล้ว
เลย
ไปเก๋
เอาอีกแล้วเหรอ
ลงกรอบลงกรอบเลยลงกรอบไปเลย
เก๋ลง ที่เหลือที่เหลือลงเลยที่เหลือลงเลย
เฮ้ยผมลงบ้างเซผมยังไม่ได้เล่นเลย
เออเอาเลย
โอ้โธ่ ผมจับเวลาก่อนวางไว้ก่อน ยังไม่เล่นวะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมมากเขินเขินเลย
เนี่ยเขามาเก็บตัว
แหมเผลอถลกถลกไปแล้วนะแข้งเนี่ย
วันอาทิตย์นี้ โอ้โหชนะแน่
บริการสุด
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่น
โชคดีครับโชคดีครับ
ไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ กูบอกมึงแล้วไอ้ควายขาดแล้วสมหน้าพรุ่งนี้ไปไม่กูไม่ว่างด้วย
เอาเกมไม่ลงอ่ะ
ยังอ่ะ
วันนั้นไปบอกให้ซื้อไม่ไม่ซื้อยังไม่ขาด
กูอีกแล้วเหรอ
ขาดแล้ว
สองร้อยอะไรเดี๋ยวดิรอลูกยิงก่อนไม่ได้ราคา
สไลด์สวยแล้วครับสไลด์สวยดีแล้วโดนโดนโดน โดนลูกด้วยดี
อะไร เมียแม่งโทรหากู
ดีครับดี
เมียมันโทรหากู
เดี๋ยว
โอ้โหเล่นตัวแก
เดี๋ยวหยิบอาวุธ อ่ะมา
เอาไม่
มาแล้วเหรอ
เก็บเป็นโกเลยเก็บเป็นโก เรียกเรียกความเก่าๆกลับมา
เอาแล้วกุหลินไม่ลงอ่ะ
โอ้โห
เจ็บเหรอ
โอ้หลายอย่างเยอะ เอาเลยยิงตรงแล้วก็ชอยิงออกปัดเข้า โอ้โห หายาไม่ไม่น่าเริ่มใสเลย กูไม่ได้พูดไอ้มิกพูด
เอ็มอ่ะ เราตกลงวันอาทิตย์นี้เล่นปะเนี่ย
ถ้ากูพูดยิ่งกว่านี้จะบอกให้
ไม่เล่นเหรอ
ไม่หายเลย
เหรอ
เราอย่างน้อยน่าจะสองอาทิตย์อ่ะ ยังไม่หายเลยดูดิยังบวมอยู่เลยปะ
เจ็บเหรอ
เนาะ
เออบวมนี่หว่า
อืมยังบวมอยู่เลย
เฮ้ยทำไมมัน ขนาดนี้วะ
เอ็นฉีก
อืม
อันนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
เฮ้ยที่จริงมันต้องนานไม่น่าไม่นี้ก็ไม่น่าบวมแล้วนะ
อาจจะเดินบ่อยเดินตลอด อืม แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะหมายว่าอะไรก็ดีขึ้นแล้วจะเหลือแค่เตะบอลนี่แหละกับกับวิ่งเต็มเต็ม วิ่งเหยาะๆพอได้ที่มันไม่ต้องหักข้อเท้าแบบเยอะๆอะ อย่างเงี้ยก็หักได้นะแต่ว่าแค่แบบแบบหักเข้าแบบ
อืม
ฝืนๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้
แรงเท้ามันขาดแล้วอะ
เอาใคร
ไอ้ตี
อ้าวเด็กเด็กในสังกัดมึงอ่ะดังมึงก็ดังไปด้วยนะ
ขาดตรงไหนอ่ะหมายถึงอะไรปากมันอ้าอะไรหรือไง
สวยแล้ว เปิดทั้งแผ่นเลย
เฮ้ย ก็บอกแล้ว
เย็บพอไหวไหมพี่
โอ้ย
ไนกี้อ่ะไนกี้มันมีข้อเสียอย่างนี้นะเว้ยมันวัสดุมันไม่สู้อาดิดาสไม่ได้
ไม่ไหว
ใช่ถูกต้องแต่มัน
เลย
ไปเท่าไหร่เอ็มหารดิ
ได้บางเบา
ใช่ใช่มันก็ฮะ
ฮะ
ร้อยหนึ่งพออยู่แล้วต้องสองทีม
โอ้ร้อยเดียวเกินแล้วนะพี่ว่ามันไม่น่าถึง
ไม่ถึงด้วย
เออร้อยหนึ่งอ่ะที่เหลือพี่พี่เอียงบอกพี่เอียง
ร้อยอ่ะ อ๋อสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
กูจะกลับก่อนมึงมึงกลับก่อนกูเอาไปใส่ไปด้วย
เออกูไม่ได้เอาตังค์อะไรมันเลยกูไม่ได้เอาอะไรมันเลย
ศุกร์หน้ามาใหม่นะ
ไม่ได้พกอะไรเลย นี่ให้ให้ปัดเลยให้ปัด
เอาปากอม โอ้โห
ให้แอนให้แอนให้แอน ให้แอน
ให้ถุงนี้ก็ได้มั้ง
เฮ้ย อะไรของไว้ไว้เก็บจ่ายเนี่ยเหรอ
แต่ถ้าบอลเขาไปแล้ว กูก็คงไปแล้วล่ะ โชคดี
ฮะ
เจอกันวันจันทร์
ไปไหนมันไม่จบเลย
กูจะ
มิกมาหมุนต่อดิ
อาชีพหลัก อาชีพรอง
น้องเมื่อกี้ชื่ออะไรชื่อตี
ชื่อตี
อ๋อชื่อตี
ตีเยอะ
ตีก็ตี
ไอ้นี่มันก็ตีแต่เราเรียกมันตีเพราะว่าตามันตีเลยเรียกไอ้ตี
อ๋อ เอา ก็ตีหมดเลย
มันก็คือตีหนึ่งตี
นั่นไงโกเล่นอย่างเงี้ยโก
ใช่มีคนชอบอย่างเงี้ย
แคมโปส
ดึงจังหวะเยอะเกิน
ระวัง
ตกลงไม่ได้ซ้อมแผนเลย ไม่ได้ซ้อมแผนเลยเหรอ
ธรรมชาติทรงบอลใกล้เคียงกัน
โอ้โหไอ้ปล่อยให้โกเซฟหน่อยดิ เล่นกัน
จ่ายจ่ายหาช่องแล้วไปจ่ายหาช่องแล้วไป